ว้าไปแล้วเหรอวะ
นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู เครื่องดูดฝุ่นนะคะ เราซื้อมาจากใน Facebook นะคะ จิงเกอร์ จิงครี ในกล่องนะคะก็จะมี คู่มือนะคะ เป็นภาษา อังกฤษ ให้นะคะ อ่ะ ร้านนะคะแถมที่ยึดมือถือมาให้ด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะมีอะไรบ้าง อันนี้คือท่อ ท่อ อันนี้มีด้ามจับนะคะ อันนี้เป็นหัวดูดฝุ่น อันนี้เป็นหัวแปรง อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นหัว ดูดฝุ่นแบบใหญ่ อันนี้เป็นหัวเล็กนะคะ อันนี้เป็น ข้อยึด เราค่อยมาดูวิธีการทำนะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็อันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ เจ้าเครื่องดูดฝุ่นของเรา นี่นะคะ พร้อมสาย อ่ะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันเลยดีกว่า